สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ setup ค่ากันย้อนที่ตัวเครื่อง inverter นะครับ สำหรับ inverter ที่เราจะสาธิตวันนี้จะเป็น inverter ของ SolaX นะครับมี เพื่อนๆทักเข้ามาถามนะครับว่าวิธีการ setup ตัว SolaX นะครับตัวกันย้อนเนี่ยครับ โดยไม่ต้องใช้แอป นะครับแล้วก็สามารถเซตผ่าน ตัวตัวเครื่องได้ไหมนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเซตที่ตัวเครื่องให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ไปที่ เมนู Setting นะครับ นะครับ ใส่ password เข้าไปนะครับเป็นหกแปดหกแปดนะครับ นะครับ แล้วก็ไปที่ เมนู Export Control นะครับ Export Control ก็ได้นะครับผม แล้วก็ไป ตั้งให้เป็น Enable นะครับตอนนี้มันเป็น Disable อยู่ก็คือเราปิดไม่ให้มิเตอร์กันย้อนทำงานนะครับเราจะเปิดให้มิเตอร์กันย้อนทำงาน นะครับ โดยการตั้งเป็น Enable นะครับแล้วก็กด Enter นะครับผม นะครับกดลงทีนึงเนี่ยเราจะมาดูที่ค่าที่เราต้องการที่จะให้มิเตอร์ ปล่อยย้อนนะครับหรือ ไม่ต้องการให้ปล่อยย้อนนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติถ้าเราต้องการจะให้มิเตอร์ย้อนออกบ้างนะครับเราก็ตั้งค่าไป ได้เลยครับนี่ แบบนี้ นะครับ สมมติถ้าผมต้องการให้ตั้ง การย้อน นะครับสามารถที่จะปล่อยย้อนออกไปได้ หนึ่งพัน นะครับผมก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับหรือหนึ่งกิโลวัตต์ นะครับ สมมติ ถ้าหากผมต้องการไม่ให้มันย้อนนะครับ ผมก็แค่ ตั้งค่าตรงนี้นะครับให้มันเป็นศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่ามิเตอร์ของเราก็จะ ไม่ทำการปล่อยให้กระแสไฟที่เราผลิตได้จากการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับที่มันเกินไปนะครับ ย้อนกลับคืนไปที่การไฟฟ้านะครับก็คือ ตั้งให้มันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผมแค่นี้ครับผมง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ